สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเล็กและช่องรีวิวรองเท้าหมายิกแลนด์วันนี้ผมจะมีรองเท้ามารีวิว 3 คู่เป็น 3 คู่ที่ผม ชอบที่สุดในของปีนี้นะครับ จะมีคู่อะไร มารับชมกันเลยครับ สำหรับคลิปวันนี้ผมขออนุญาต เปิดสคริปต์ไปด้วยนะครับ เพราะว่า รายละเอียดค่อนข้างเยอะ แล้วก็พอดีมี ธุระต้องทำให้ เสร็จเรียบร้อยภายในสิ้นปีนี้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะนะครับ อาจจะตะกุกตะกักไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ หัวข้อน้ำหนักตัวนะครับ ในไซส์ 10.5 US หรือ 28.5 เซนติเมตร 3 คู่นี้ไซส์เท่ากันหมดเลยนะครับ น้ำหนักตัวที่ชั่งได้คู่นี้เบาที่สุดครับ 215 กรัม Apex Beat Swift 215 กรัม ตามมาด้วย Lining Feidian 3 Ultra อยู่ที่220 กรัมครับ แล้วก็ Xtep 160X 3.0 Pro ชั่งได้ 250 กรัมครับ ความสบายในการสวมใส่ ผมคิดว่า Lining ให้ความสบายที่สุดครับ upper เขาจะเป็น พรีเมียมเลยนะครับ เป็นผ้า เป็นวัสดุ Pebax นะครับ แล้วก็ ส่วนลิ้นเนี่ยเป็นผ้ายืด แล้วก็มันเป็น เย็บติดกันชิ้นเดียว คือมันจะแนบกับเท้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย คู่นี้ครับ คู่นี้ผมว่าก็สบายพอสมควร นะครับ ผ้า upper คล้ายๆพลาสติกนะครับ ค่อนข้างรัดนิดนึง แต่ว่า คู่นี้สบายน้อยสุดที่สบายน้อยสุด เพราะว่าคือวัสดุอะไรเงี้ยดี แต่ว่า หน้าเท้าอะครับ มันค่อนข้างที่จะ เรียวไปหน่อย ปกติผมใส่ 10 US 10 US ปกติ แต่คู่นี้ต้อง 28.5 แต่ว่าคู่นี้คือบังเอิญได้มา 10.5 แต่ก็ใส่ได้ครับผม แต่ปกติแล้วผมจะใส่ 10 US เป็นหลัก ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคง ผมคิดว่า Swift ให้ความมั่นคงได้ดีที่สุดเวลาเราวิ่ง Swift และก็ตามมาด้วย คู่นี้ครับ Li-Ning พื้น มันเรียบอะครับ ตรงเนี้ย เรียบแล้วก็มันให้ความมั่นคงดี แล้วก็ ส่วนเจ้านี่ผมว่ามั่นคงน้อยสุด เพราะว่า ผมเคยวิ่งแล้วมันมีอาการเหมือนเท้าจะ พลิกเข้าข้างในอะครับ เคยอยู่ 2-3 ครั้งก็เลยคิดว่าคู่นี้ มั่นคงน้อยที่สุด ต่อไปเป็นเรื่องการยึดเกาะครับ การยึดเกาะ ผมว่าพื้นของ Xtep เนี่ย เป็นยางเนี่ยยึดเกาะดีนะครับ แค่ว่ามันอาจจะ เรื่องของอาจจะทำให้รู้สึกเท้าพลิกไป แต่ว่าพื้นเนี่ย ยึดเกาะดีมากเลย แล้วก็ Swift รองลงมา ส่วน Li-Ning คิดว่ายึดเกาะน้อยสุด แต่ว่า 3 ตัวเนี้ยพูดถึงมันก็เป็นรองเท้าในระดับแนวหน้า การยึดเกาะก็สูงที่สุดนะครับ แต่คิดว่า เนี่ยมากสุดรองลงมาแล้วก็นี่น้อยสุด ต่อไปความทนทานของพื้นเอาโซความทนทานของพื้นเอาโซ ความทนทานของพื้นเอาโซก็ยังเป็นตัวนี้ครับ คือพื้นเขาทนมากเป็นยาง หนาแล้วก็เหนียวนะครับ แล้วก็เป็น Swift รองลงมาแล้วก็ เป็น Li-Ning ครับ คือ เรื่องของการยึดเกาะแล้วก็ความทนทานของพื้นเอาโซเนี่ย คู่นี้ผมให้ที่1นี่ที่2แล้วก็นี่ที่3ครับผม การระบายอากาศ และการระบายน้ำ คู่นี้ครับคู่นี้ระบายอากาศได้ดีที่สุดระบายน้ำได้ดีที่สุดครับเพราะว่า upper เนี่ยไม่รู้เห็นไหมเนี่ยมันโปร่งอะครับแล้วก็รูมันค่อนข้างใหญ่ มันระบายทั้งอากาศทั้งน้ำได้ดีแล้วก็รองลงมาก็เป็น Swift ครับ ผมว่าระบายได้ดีอยู่แต่คู่นี้ด้อยสุดเพราะว่า ผ้ามันโปร่งก็จริงแต่ว่าผ้ามันค่อนข้างหนามันเป็น เหมือนลักษณะพลาสติกอะครับมันอมน้ำมากแล้วก็ ระบายอากาศ คือสำหรับผมมันไม่ถึงกับแย่แต่ก็รู้สึก อุ่นๆฝ่าเท้าครับแต่ว่าเรื่องของการระบายน้ำนี่คือ อมน้ำเลยครับตัวนี้ ต่อไปความนุ่มของโฟม midsole ครับ ความนุ่มเนี่ยผมยกให้คู่นี้ครับคู่นี้นุ่มที่สุดเลยคือ ใส่เดินใส่วิ่งอะไรเนี่ยแค่เดินใส่สวมเดินเนี่ยก็รู้แล้วว่านุ่มครับใส่วิ่งอะไรเนี่ยนุ่มเลย แล้วก็ตามมาด้วยคู่นี้คู่นี้ก็มี feel ที่คล้ายๆกับ Next Percent 1ครับคล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะครับมีลักษณะ คล้ายๆกัน นุ่มแต่ไม่ยวบนะครับ และก็คู่นี้มัน จะมีความรู้สึกผสมผสานกันคือ แน่นนุ่มครับมันจะ มีความแน่นมากกว่า2คู่นี้ครับ ต่อไปความเด้งของโฟม midsole ความเด้งต้องคู่นี้เลยคู่นี้เด้งสุดคือ ใส่วิ่งแต่ครั้งแรกเนี่ยใส่ ไล่ตั้งแต่ pace เบาๆก่อนอะไรเงี้ย คู่นี้เด้งเลยแบบ ชัดเลยครับอาการชัดมาก ต่อไปความเด้งคู่ต่อไปก็เป็น Li-Ning ครับ Li-Ning โฟมมันจะ ลักษณะคล้ายๆกัน character สองคู่เนี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะเด้งกว่าอันนี้มันจะ เด้งน้อยกว่าแต่จะ ละมุนเท้ากว่าแล้วก็ อันดับ3ก็เป็น Swift ครับผมก็มีความเด้งกันมีความเด้งสูงนะแต่ว่า2คู่นี้ผมว่า มันสูงกว่า ต่อไปเป็นความแข็งของแผ่นคาร์บอนครับ ความแข็งคือ เท่าที่ทราบสเปคมาเขาบอกว่าแผ่นของ Swift เนี่ยแข็งมากแข็งที่สุดในท้องตลาด แต่ว่าจากการที่ ผมลองงอลองดัดรองเท้าดู ผมคิดว่าคู่นี้ครับแข็งสุดเนี่ยแข็งแต่ไม่แน่ใจว่าเป็น ด้วยเพราะโฟมด้วยหรือเปล่านะครับ เหมือนโฟมมันหุ้ม ไม่รู้ว่าเขาวางตำแหน่งคาร์บอนยังไง แต่รู้สึกว่า แข็งมาก แล้วก็ตามมาด้วยคู่นี้ครับ คู่นี้เห็นว่าสเปคเนี่ยว่า แข็งนะแข็งมากแต่ ก็ยังพอให้ตัวได้ครับ แต่คู่นี้แข็งกว่า ส่วนคู่นี้ครับคู่นี้นุ่มนุ่มสุด ยิ่งช่วงหน้าเท้าเนี่ยงอได้เยอะ เยอะสุดเลยครับ ต่อไปเป็นอาการสะท้านเท้าของแผ่นคาร์บอน ค่อนข้างชัดว่า ทั้ง 3 คู่เนี่ยคู่นี้มีความสะท้านเท้า ที่สุด แต่ว่าทั้ง 3 รุ่นนี้ผมว่ามัน จริงๆมันเป็น รุ่นที่สะท้านน้อยนะทั้ง 3 ตัว แต่ว่าที่จับอาการได้ตัวนี้ จะมีความสะท้านเยอะที่สุด และก็รองลงมาก็เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ นุ่มนะโฟมอะไรนุ่ม แต่ว่าด้วยความที่แผ่นแข็งมากก็ยัง พอจับ feel ได้ว่าแผ่นมีอาการสะท้านเท้าอยู่บ้างครับ ส่วนคู่นี้ผมคิดว่าไม่มีเลยคือ ถึงจะมีก็น้อยครับ คือเป็นคู่ที่ให้ feel ที่นุ่มละมุนมากๆครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ feel ในการวิ่ง ถ้าเราวิ่งใน pace ช้าๆ เช่น pace 7ขึ้นไป คู่นี้ครับ คู่นี้วิ่งสบายที่สุด มันนุ่มครับโฟมมันนุ่ม มันต่อให้จับอาการแผ่นสะท้านได้ แต่ก็ คือมันนุ่มอ่ะวิ่งเทียบกัน3คู่เนี่ย คู่นี้นุ่มสุดเลย แล้วก็ ต่อมาก็คู่นี้ครับ คู่นี้ก็ Lining จะนุ่มน้อยกว่า Swift ครับผม แล้วก็ อันดับ3คู่นี้ครับ ถ้าวิ่งใน pace ช้าๆ ผมว่ามันจะมีความ กระด้าง ความ aggressive ของโฟมของรองเท้าของโดยรวมของรองเท้าทั้งโฟมทั้งแผ่นอะไรอยู่บ้างครับ ต่อไปถ้าเราวิ่งใน pace กลางๆ เช่น pace 7 ลงมาถึง pace 5 พอเราเริ่มเร่งความเร็วตัวนี้จะทำได้ดีขึ้นครับ ตัวนี้ Xtep จะวิ่งได้ดีขึ้นจะมีความรู้สึกสนุกขึ้นครับ และก็ Swift ครับ Swift จากตอนแรกที่วิ่งช้าได้ดี ตอนนี้ ผมว่าตัวนี้มันทำได้ดีกว่า Swift ผมให้ที่2ส่วนตัวนี้ผมให้ที่3ก็ดีนะครับ คือดีหมดทั้งคู่แต่ว่า ในความเห็นส่วนตัว ผมให้ตัวนี้1 2 3นะครับ ในการวิ่ง pace กลางๆ เช่น pace 7ลงมาถึง pace 5ต่อไปถ้าเราวิ่งใน pace เร็ว เช่น pace 5ลงมา ถ้า เราใช้ความเร็วตัวนี้ครับ ตัวนี้ดีดเด้งโครมคลาม มันจะไม่ค่อย smooth เท่า 2 ตัวนี้ ตัวนี้จะมีความ aggressive กว่า เด้งแรงมาก ดีดแรงมาก และก็ เป็น Lining ครับ เป็น Lining ที่ว่าทำได้ดี พอเราเริ่มเร่งความเร็วรองเท้า ทำได้ดีเหมาะกับ pace เร็วๆ แต่ จริงๆแล้วคู่นี้วิ่งช้าวิ่งกลางๆ วิ่งเร็วได้หมด เพราะว่าโฟมเขานุ่มนุ่มอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ยวบด้วย ไม่ยวบเหมือน next 1 feel คล้ายๆครับ แต่ว่ามันดีกันคนละแบบกับ next 1 ครับ แล้วก็อันดับ 3 ผมให้ตัวนี้ใน pace เร็วก็เป็นรองเท้าแข่งที่ เขาก็ไปแข่งกันนะ ระยะ มาราธอนผมเห็นมีสถิติสนามเขาวิ่งกัน pace 3ปลายๆมันก็ไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันใน 3 ตัวเนี้ยใน feel ที่ผมรู้สึกก็ ตัวนี้อันดับ 1 ตัวนี้อันดับ 2 ตัวนี้อันดับ 3 ครับ ต่อไปการเร่งความเร็วขณะออกตัว ผมให้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เร่งได้ดีมาก เวลาออกตัวตัวนี้จะรู้สึกพุ่งไปก่อน แล้วก็ตามมาด้วย เจ้าตัวนี้ครับ Apex Beat Swift แล้วก็อันดับ 3 เป็น ตัวนี้ที่ว่ามันน้ำหนักตัวมันค่อนข้างเยอะครับ มันแบกน้ำหนักเวลาออกตัว ก็จะเสียเปรียบเพื่อนครับ ต่อไปการเร่งความเร็วขณะวิ่ง คือในขณะที่เราวิ่งอยู่แล้ว เราต้องการที่จะ sprint เพิ่มความเร็วกระทันหันตัวนี้ครับ ผมรู้สึกขนลุกเลยตัวนี้แบบ ผมวิ่งอยู่ประมาณ pace 4ปลายๆ แล้วลองกดเร่งดูครับ คือกดแล้วมาเลยครับ ไม่ต้องรอรอบครับ ตัวนี้คือ เร่งได้ดีมาก ดีที่สุดครับ ตัวเนี้ยที่ ใน 3 ตัวเนี้ยดีที่สุดเลย แล้วก็เป็น ตัวนี้ครับรองลงมา คือ มันเป็นรองเท้าที่ทำความเร็วดี แต่ว่าเรื่องเร่งอ่ะสู้ตัวนี้ไม่ได้ เร่งกดแล้วมาเลย ตัวนี้ยังมีอาการหน่วงรอรอบอยู่นิดนึง ส่วนเจ้าตัวนี้ผมให้เป็นอันดับ 3 ครับ Apex Beat Swift ก็เร่งมา แต่ว่ามันมาเนียนๆ มันไม่โครมคราม ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่โครมคราม ตัวเนี้ยกดแล้วมาเลย แต่ตัวเนี้ย มันโครมครามหน่อย ส่วนความไหลลื่นในการวิ่ง ตัวเนี้ยวิ่ง smooth สุดละ ตัวเนี้ย Lining เนี่ย smooth มากๆครับ ทุกย่านความเร็ว smooth มากๆ แล้วก็ ผมให้ตัวนี้ รองลงมา Apex Beat Swift คือ ตัวเนี้ยมัน กลางๆผมว่าการ วิ่งแล้วก็ให้ความไหลลื่นเนี่ยมันไป เรื่อยๆอะไรเงี้ยแผ่นผมไม่รู้สึกดีดโครมครามแล้วก็ โฟมมันนุ่มนะมันนุ่มมากแต่ก็ มันไม่ได้ นุ่มยวบแล้วก็โครมครามมันก็ไปเรื่อยๆแต่ว่าในความสุนทรี คู่นี้อันดับ1เลยครับแล้วก็ คู่นี้ผมให้อันดับ3ความไหลลื่นในการวิ่ง มันมีความดีดเด้งที่เยอะและเพราะฉะนั้นเราต้องคุม คือถ้าไม่คุมผมคิดว่ารองเท้ามันพาไปเพสที่เร็ว การควบคุมอะไรก็จะสู้2ตัวนี้ไม่ได้ครับ ความโกงต่อไปเป็นเรื่องของความโกง อันเนี้ย ชัดๆเลยตัวนี้ครับสุดยอดของความโกงคือ ปีนี้ผมไปวิ่งงานอยู่2งานเป็นระยะฮาล์ฟมาราธอนมันมีอยู่งานหนึ่งที่ผมได้ PB มาแล้วก็2กิโลสุดท้ายเนี่ยกิโลที่20กับ21เนี่ยดู heart rate ดูอัตราการเต้นของหัวใจแล้วคือตอนนั้นติดอยู่ที่โซน5เลยนะครับแล้วก็ผม วิ่งแบบ negative split อะครับคือ ก็เร็วขึ้นเรื่อยๆจนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็2กิโลสุดท้ายเนี่ยคือแรงก็ไม่มีแล้วหัวใจก็เต้นสูงแต่ว่า เชื่อไหมครับคู่นี้พาไปได้แบบ คือโอ้โหไม่น่าเชื่อครับคือผมไม่คิดว่าผมจะทำได้นะครับถ้าเป็น รองเท้าคู่อื่นนะแต่คู่นี้คือ โกงมากๆครับโกงจริงๆแล้วก็มันไม่ใช่แค่โกงตอนที่เราเหนื่อยนะครับ แค่คุณใส่ครั้งแรกเนี่ยคุณก็รู้แล้วว่ารองเท้ามันโกงมากๆครับคือ ระยะก้าวก็ยาว แล้ว ถ้าวิ่งเทียบกับคู่อื่นหรือ ลอง คือยังไงดีคือถ้า ลองเทียบคู่อื่นดูคู่นี้ผมว่ามัน อัตราการเต้นของหัวใจต่ำนะ ในเพสเดียวกันกับคู่อื่นคู่นี้โกงที่สุด ลองลงมาตัวนี้ครับตัวนี้ก็ มันโกงแบบ smooth smooth เหมือน feel การวิ่งเลยคู่นี้ แล้วก็อันดับ3ผมให้ Apex Beat Swift ครับ คู่นี้ก็โกงเหมือนกันแต่ว่า สองคู่นี้มันจะมี character ในการโกงที่ผมคิดว่ามันออกมาชัดส่วนคู่นี้ก็ โกงแบบอาจจะไม่รู้สึกครับว่ามันโกงแต่มันมีความโกงนะ ครับต่อไปเป็นเรื่องของ รองสุดท้ายแล้วหัวข้อรองสุดท้ายเป็นเรื่องของราคา เราเริ่มกันที่ราคาถูกไปราคาแพงนะครับ คู่นี้ถูกสุดครับเอาเป็นราคา ในท้องตลาดเลยละกันไม่เอาราคาป้ายนะคือ คู่นี้ซื้อได้ในราคา 3,000 ปลายๆครับ แล้วก็ตามมาด้วยคู่นี้ ไม่แน่ใจคู่นี้ยังหาได้ไหมนะตอนนี้ ไม่แน่ใจว่ายังผลิตคิดว่าคงไม่ผลิตแล้วแหละแต่ว่า ตามตลาดตามเพจ pre-order ไม่แน่ใจว่าหาได้ไหม ถ้าหาได้ก็ ราวๆ 5,000 ถึง 5,000 กลางๆครับ แต่ว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ใหม่เลยนะ เป็นคู่ที่ 3 ของผมยังไม่ได้ใส่เลยคู่นี้ คู่นี้ผมได้มาไม่มีกล่องนะ ไม่มีกล่องไม่มี ของแถมปกติถ้าเป็นรองเท้าใหม่รุ่นนี้มันจะมีกล่องมี ของแถมก็คือมีเชือกสำรอง 1 ชุด แล้วก็มีแผ่น insole สำรอง 1 ชุด แต่ คู่นี้ไม่มีของแถมไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลยมาแต่รองเท้าเปล่าๆคู่นี้ผมได้มา 4,990 นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าสั่งที่ไหนอะไรยังไงก็ ติดต่อหลังไมค์มาครับ เดี๋ยวบอกให้ ครับ แล้วก็คู่นี้ ไม่อยากพูดถึงเลยล่ะครับ เปิดตัวแพงมาก น่าจะ หมื่นกลางๆครับคู่นี้แล้วก็แต่ตอนนี้ราคามันลงมาแล้ว ผมเห็นใน เพจ pre-order ราคาอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆครับ แต่ว่าถ้าคุณไป กดใน Lazada ตอนนี้มัน 13,000 กว่าบาทก็เลือกเอาครับ แต่ว่าถ้าปัจจัยไม่ใช่ปัญหาคู่นี้ก็เป็น อะไรที่น่าลองมากครับ อ่ะหัวข้อสุดท้ายแล้วครับ เป็นเรื่องของความคุ้มค่า เมื่อเทียบกับ ทุกหัวข้อที่กล่าวมาครับ ผมให้คู่นี้เลย <laughs> อันดับหนึ่ง คือมันเป็นรองเท้าแบรนด์คนไทย แล้วก็ทำราคาออกมา ทำสเปคประสิทธิภาพออกมา คือคุ้มค่ามากราคา 3,000 ปลายๆ แล้ว เอาไปสู้กับแบรนด์ฝรั่งแบรนด์จีนได้ สเปคก็สูง ทำมาอย่างดีครับคู่นี้คือผมให้คุ้มค่าที่สุดแหละถ้าในทุกหัวข้อที่ว่าเปรียบเทียบกัน นะครับ อันดับ 2 ให้ตัวนี้ครับรองเท้าขวัญใจมหาชนของใครหลายๆคน รวมทั้งผมด้วยนะครับ คู่นี้ผมให้อันดับ 2 ก็คือเป็นรองเท้าที่ จะบอกว่าไงดีชาตินี้ไม่รู้เกิดมาจะได้เจอรองเท้าคู่ไหนที่โกงแบบแล้วก็ดีแบบนี้อีกไหมนะครับ คู่นี้ผมให้อันดับ 2 ส่วนคู่นี้ ผมให้อันดับ 3 ด้วยราคาค่าตัวที่ สูงไปนะครับ แต่ก็เป็นรองเท้าที่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบสัดส่วนกันแล้ว ผมให้เป็นอันดับ 3 แล้วกันครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการ รีวิว 3 คู่ที่ผมชอบในปีนี้ ขอย้ำอีกสักนิดว่าทุกตัวเนี่ยดีหมดนะครับ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของผมคนเดียวที่คิดว่าแต่ละคู่เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงการ ให้คะแนนการคอมเมนต์อะไรก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นของผมส่วนตัวแล้วกันนะครับ อาจจะคิดเห็นไม่ตรงกับเพื่อนๆยังไงก็ ใครมีคอมเมนต์หรือคำถามอะไรยังไงก็ พิมพ์ในช่องคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ จะได้พูดคุยสนทนากันครับผมแล้วก็ ก่อนจบคลิปนี้ไปก็ ขอเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องรีวิวหมายิกแลนด์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ